ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ พี่น้องพุทธทาสอยากและเคารพครับ เรื่องนี้ถ้าเราเรียกว่าเป็นเรื่องง่ายมันก็ง่ายถ้าเป็นเรื่องยากมันก็ยากเพราะเราไม่เคยได้ยิน ว่ารุกุนชะฮาดัต มันมีกี่ประการ ผมเคยนำหนังสือเล่มหนึ่งและก็นำสู่สาธารณชนในหลายปีที่ผ่านมา ด้วยความที่ไม่เข้าใจในเรื่องของการชะฮาดัตผมเลยนำเรื่องนี้เข้าไป ปรึกษาผู้รู้หลายท่าน คำว่าผู้รู้ณที่นี้ก็หมายถึงว่าคนเคยไปเรียนต่างประเทศ คนที่ว่าผ่านหนังสือมาหลายเล่ม ก็ได้สมญานามว่าเป็นผู้รู้ผมก็เลยถามว่า รุกุนชะฮาดัตนี้นั่น มันมีผลกับการกล่าวชะฮาดัตไหม นะครับ เขาก็ว่ามีผล ถ้าเราไม่เข้าใจรุกุนชะฮาดัตเราก็กล่าวชะฮาดัตไม่ซอกคือไม่ถูกต้องว่าได้แต่ว่าไม่ถูกต้อง ไม่เข้าใจในสิ่งที่กล่าว ผมเลยนำหนังสือเล่มหนึ่งคือเป็นหนังสือโบราณมา และเป็นหนังสือที่คนมองข้าม หนังสือนั้นชื่อว่าหนังสือรุกุนนั้น คนตั้งแต่อายุตั้งแต่60 50 70จะได้ยินชื่อหนังสือรุกุนนั้น นะครับ คำว่ารุกุนก็คือหลัก ทั้งหมดเลยเนี่ยหลักทั้งเพลงก็ไม่ได้แตกที่เป็นหลักทั้งเพลงในหนังสือรุกุนนั้นตอนนี้ก็เรียนมาที่มาบาท หนังสือนี้ แต่พอเราเปิดหน้าที่หนึ่งพี่น้องพูดเรื่องการซอกการกล่าวชะฮาดัตทันที เลยผมก็ได้ถามผู้รู้นะครับ ปรากฏว่าผู้รู้นี่ ผมจะบอกให้เลย แล้วก็คนชะฮาดัตในพี่น้องมันมีอยู่สี่ประการครับ รุกุนของมันนั่น ถ้าพี่น้องไม่เข้าใจคืนนี้ก็หรือฟังไปแล้วไม่เข้าใจตรงนี้ก็รีบมาเอาโต๊ะครูเลย ต่อเช้ารุ่งหาโต๊ะครูก่อน เพราะเรื่องอื่นไม่สำคัญตามกับเรื่องนี้เลย ในรุกุนชะฮาดัตมันว่าข้อที่หนึ่งนั่น เราต้องอิสบัตกันซาตุลลอฮ์ ให้ยึดมั่นอยู่กับซาตอัลลอฮ์ พี่น้องคิดแสดงหมดเลยครับให้ยึดมั่นอยู่กับซาตอัลลอฮ์ เป็นข้อที่หนึ่ง ข้อที่สองมันบอกต่อไปนะพี่น้องไปในหน้าสองเลยนะครับมันมีหนังสือคนนั้นตอนนี้ ให้เราอิสบาตกันยึดมั่นอยู่กับซีฟาตุลลอฮ์ ให้เรายึดมั่นกับ คุณลักษณะของอัลลอฮ์ ในข้อที่สามมันบอกว่าให้เรา อิสบาตกันอัฟอานอุลลอฮ์ให้เรายึดมั่นกับฮานของอัลลอฮ์ ในข้อที่สี่ให้เรายึดมั่นคอยตามกับแบบฉบับของท่านรอซูลุลลอฮ์ พี่น้องครับ เราเรียกวันนี้น่าหายจังเลย น่าหายจังเราอะไรแบบนี้แต่พอเราไปถามบรรดาผู้รู้ผู้คงแก่เรียน ถ้าว่าคำว่ายึดมั่นกับศาสตร์ ก็ยึดกันไปหรือนะ เขายึดกันแบบไหนเอาปัญญาส่วนไหนในสมองไปยึดในศาสตร์คืออะไร ตรงนั้นเลยครับ บรรดาผู้รู้หรือผู้คงแก่เรียนก็คงจะ ตั้งงงไว้ก่อน คือปักสมองนักเดียวก่อน เพราะเราที่เรียนนี่เราไม่เรียนไม่ใช่ว่าลึกซึ้งเข้าไปเมื่ออิหม่ามกอซาลีว่าที่ ทำอิบาดัตชนิดที่ถวายกับอัลลอฮ์แต่เพียงผู้เดียว นี่เราไม่รู้จักเรื่องศาสตร์อัลลอฮ์ที่แหละเราไม่รู้จักเรื่องซีฟัตอัลลอฮ์ที่เราไม่รู้จักเรื่องอัฟอานอัลลอฮ์ที่ อัสมาอัลลอฮ์เราก็ไม่รู้บ้างที่แต่เราว่าขึ้นมาได้ว่าอัชฮะดูอัลลา อิลาฮะอิลลัลลอฮ์ ข้าพเจ้าขอปฏิญาณว่าไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากอัลลอฮ์ อันนั้นตั้งพี่น้องก็ไปคิดนะครับ แล้วไปห้าเลยได้ในหนังสือทุกคนนั่นเละไปเช็คกันเลยถ้าห้าครูได้ก็ห้าเลย ว่าบรรดาคุณครูครับ อาจารย์ที่เคารพไอ้ยึดมั่นกับศาสตร์เขายึดเป็นคือครับอาจารย์ ในหนังสือครูคนนั้นนี่ใช้ได้ไหมอาจารย์ถ้าใช้ไม่ได้ก็ เข้าสมัครจุฬาแล้วก็สั่งยึดไปเลยห้ามค่ายทั่วประเทศไทยเพราะป้าคนไปยึดมั่นกับศาสตร์อัลลอฮ์ นะครับ นี่คือเป็นพื้นฐานนะ แต่พอเราลงไปในตะซุบสายกลางมันจะบอกต่อไปละ ว่าการเราซิกรลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ให้เราขึ้นไปสี่ขั้นพี่น้อง โอ้ เรานึกว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์เก่งเพทุกแล้วไม้ว่าไม่ใช่หรอก เอ๊ะบ้านนี้เก่งเพว่าเก่งไรเราว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ นึกว่าต่อเดียวนี่ เก็บกว่าแต่ตัวมัน แต่ในรูปแบบของการซิกรเพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพี่น้องมันมีบันไดสี่ขั้นพี่น้องวะลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์นี่แหละแต่ใจเราต้องเดินสี่ขั้น นะครับ เมื่อผมหนังสือในคนเทียงนี่ครับไปคนผมหนังสือเรื่องการซิกรุลลอฮ์ นำเสกรายการนี้นะพอจะเข้าไปในสาขาตรงนั้นว่า มีหะดีษ บอกว่า ทุกๆคืน ทุกๆวัน อัลลอฮ์จะให้มลาอิกะฮ์กลุ่มหนึ่งไปสืบหาสืบโซ่ว่าตรงไหนก็นั่งรวมกลุ่มกันซิกรุลลอฮ์ อัลลอฮ์ใช้มลาอิกะฮ์ไปสืบหาเดินตามแต่เดินหาคนที่รวมกลุ่มกันซิกรุลลอฮ์ แล้วก็บรรดามลาอิกะฮ์ก็ลงมาแล้วก็มาพบคนทำซิกรุลลอฮ์ พอผมได้กลับไปนั้นแต่ที่อัลลอฮ์รู้มันแล้วแต่อัลลอฮ์ ได้ท้าว่าผมมันซิกรุลลอฮ์นี่มันต้องการอะไร มลาอิกัตก็บอกว่าพวกนี้ต้องการสวรรค์ ถึงอัลลอฮ์ถามมลาอิกัตว่าอะไรพวกนี้เห็นสวรรค์กันบ้างแล้วหรือที่มันต้องการสวรรค์ มลาอิกัตว่าไม่ที่ ถึงอัลลอฮ์ว่าถ้าว่าพวกนี้เห็นสวรรค์นะมันคงจะ ข้อกันมากกว่านี้ โอ้มลาอิกัตไอ้พวกนี้นอกจากต้องการสวรรค์แล้วมันต้องการอะไรเลยเหรอ มลาอิกัตเลยบอกว่าพวกนี้มันต้องการหลีกพ้นจากนรกของอัลลอฮ์ อัลลอฮ์ว่าอะไรมันเห็นแล้วนรก มลาอิกัตว่าไม่ที่ อัลลอฮ์ว่าถ้าเห็นนรกกันพวกนี้คงจะข้อกันมากกว่านี้ก็พระฉันอภัยโทษกันมากกว่านี้ แล้วอัลลอฮ์เลยตรัสว่าแต่จริงพวกเจ้าจงเป็นพยาน ว่าฉันนั้น ได้อภัยโทษให้หมดแล้วกับกลุ่มคนที่รวมตัวกันซิกรุลลอฮ์ และมีมลาอิกัตท่านหนึ่งเลยถามอัลลอฮ์ว่ายาอัลลอฮ์ ในกลุ่มที่เขารวมตัวกันซิกเกตนั่นแหละมีชายคนหนึ่งที่ทำผิด แต่เขาก็ได้มารวมซิกรุลลอฮ์ด้วย อัลลอฮ์ว่าแม้แต่เขาทำผิด เมื่อเขามารวมวงกันรวมตัวกันเพื่อซิกรุลลอฮ์นั้นอัลลอฮ์ก็จะอภัยโทษให้เขาเช่นเดียวกัน พี่น้องผู้ติดตามรายการที่รักและเคารพคันว่าซิกรุลลอฮ์หรือการกล่าวชะฮาดะห์นั้นมันมีสาระมันมีความรู้อยู่ในนั้นการมันไม่สำคัญถึงขนาดว่าเราต้องสอนตอน จะจากโลกนี้ไปหรอก พี่น้องที่รัก ในวิชาการนี้เราไม่ได้เกิดกิตาบเลยนะครับไม่ได้เลยอ่านภาษามาลายูแล้วเป็นตัวนะครับ เรามาสรุปเป็นกศนคือเรียนไปเข้าใจและไปตามกันต่อไปเรียนกันต่อไป นะครับ ในคำว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์พี่น้องการซิกรุลลอฮ์เนี่ย ที่แรกพอเราเริ่มลืมตัว คำว่าลืมตัวคือไม่คิดได้แล้ว ว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์เนี่ยให้จิตเราเดินไปที่ ลามะบูดอิลลัลลอฮ์ โอ้พี่น้องไม่เคยได้ยินที่ลาแบบนี้ ไม่เคยได้ยินที่ลาแบบนี้ ลามะบูดอิลลัลลอฮ์นี่มันแปลว่าไม่มีสิ่งใดถูกกราบไหว้อย่างแท้จริงนอกจากอัลลอฮ์ตั้งใจเราเดินไปนั้นนะพี่น้อง เราเดินไปนั้นในใจตอนเราว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์แต่จิตของเราจิตสำนึกของเราไปที่ลามะบูดอิลลัลลอฮ์ ไม่มีอะไรถูกกราบไหว้นอกจากอัลลอฮ์ นี่เลยคือนูรบารักัตของซิกรุลลอฮ์มันจะเข้ามาเราได้พอเรามีความสำนึกนึกคิดจิตสำนึกตอนนี้เราว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ไม่ใช่อยู่เพียงปากกับลิ้น แต่จิตและวิญญาณของเราต้องมีการซิกรุลลอฮ์พร้อมกับปากของเราด้วย ภายในว่าลามะบูดอิลลัลลอฮ์บิฮักกินอิลลัลลอฮ์ ที่เราเคยปฏิบัติปนังไม้ครับ ผมจะไม่บอกเอามาจากกีตาบได้ไหมแต่รับประกันว่ามาจากกีตาบอย่างแน่นอนเลย และเป็นกีตาบชื่อดังด้วย พอเราเคลิ้มเคลิ้ม ในการกล่าวลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์แล้ว เราก็ต้องเพิ่มปัญญาเข้าไปเลย เน้นว่าลามักซูด บิฮักกินอิลลัลลอฮ์ ยังไม่มีที่กล่าวว่าเป็น ไม่มีความต้องการมักซูด นอกจากอัลลอฮ์ขึ้นไปละท่านทั้งหลาย เพราะว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ลาอิลาฮะมันจึงทวีความซาบซึ้งความสุขความ สำนึกความอิ่มเอิบในการซิกรแล้วก็ขึ้นไปละ ขึ้นได้ละละ ลามัตตลูบอิลลัลลอฮ์ มันมีความต้องการและความเรียกร้องใดหรอกบนโลกนี้นอกจากอัลลอฮ์ เราก็ว่าไปเลยล่ะ ว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ลาใจคิดเราก็เดินขึ้นไปเพิ่มขึ้นไปดับ จนถึงระดับที่สี่พี่น้องที่รักเป็นระดับที่ว่าสูงที่สุด เพราะว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์เราว่าลาเมายูดบิฮักกินอิลลัลลอฮ์ ไม่มีได้เลยบนโลกนี้มีแต่อัลลอฮ์ ไม่มีได้เลยไม่มีอะไรบนโลกนี้ไม่มีอะไรดอกมีแต่อัลลอฮ์ ลาเมายูดบิฮักกินอิลลัลลอฮ์ นั่นคือความซาบซึ้งของนักซิกรุลลอฮ์พี่น้องที่รักนั่นคือการชำระดวงจิตและวิญญาณของเราให้สะอาด เรามีแต่เรื่องอัลลอฮ์ และกซิกรุลลอฮ์ ที่พวกพี่น้องไปร่วมทาง ว่า จิตใจเราที่มกมุ่นว่าวุ่นว่าเว ห่อเหี่ยว ถดถอยเบื่อโลก การมีชีวิตของเราอยู่แบบคนไม้จิตวิญญาณ พอปนาดังนี้เราก็นอนไม่รับซ้ำคืนพอปนามากเราก็นอนไม่รับเลยต้องกินยากลมประสาท เรากำลังไขว่ห้า ต้องการ เพื่อจะมาดับจิตวิญญาณของเราให้สงบ มันมีแค่พอซิกรุลลอฮ์หรอกพี่น้อง ที่จะทำสงบแต่ซิกรุลนั้นต้องมีใน ต้องมีจิตสำนึกต้องมีก็เรียกภาษาว่ามีฮะกีกัตเดินอยู่ด้วย ไม่ใช่ได้แต่ปากคนเดียว พี่น้องผู้ศรัทธาอย่างไรนี่คือวิชาการที่เราสะกิดฐานสะกิดตัวผมว่าเราต้องเดินกันไป เราต้องนำจิตวิญญาณเราซะ ถ้าไม่เช่นนั้นแล้ว เขาเรียกว่านับสู้ชัว ที่มังกรสนีว่าข้างต้นนั่นแหละ มันไม่ใช่เพื่ออัลลอฮ์ และมันไม่สามารถก้มนมตมกับมนุษย์หรือมัคโลได้ เพราะ จิตของเขาวิญญาณของเขาการซิกรุลลอฮ์ของเขา มันเป็นการซิกรุลลอฮ์ที่ไม่ถึงจิตวิญญาณนั่นเองนะครับ ยังมีสาระอีกมานะครับแต่ว่าเราคงจะอธิบายกว้างกว่านี้ไม่ได้มันอาจจะลึกไปจนกระทั่งว่า มันเป็นเฉพาะของกลุ่มนัก ซูฟีไปที่เอามาใช้ในกระบวนการนี้ นะครับ เราคือพอหนังสือหลายเล่มนะครับไอ้ฟาริลัตต่างๆไม่ในหนังสือ ของพี่น้อง กมาตาบลิกนะครับ จะพูดคำว่าซูฟีซูฟีซูฟีตลอดเลยกลุ่มซูฟีซูฟีนี่แหละพี่น้องทางเดินของนักซูฟีก็คือขัดเกลาจิตวิญญาณกอดอัฟลามันตัสกา คนที่ขัดเกลาจิตวิญญาณและสะอาดเท่านั้นเลยคือคนที่ประสบความสำเร็จ นะครับท้ายสุดคืนนี้ผมก็คงจะให้ข้อคิด ไปเรื่อยๆนะครับ แต่ถ้าว่าเรา ยังเข้าใจว่าการที่เรา ทำอิบาดัตในรูปนอกและคงจะใช้ได้แล้ว เราไม่พาตัวเราไว้สะอาด คำว่าซิกรุลลอฮ์ของเราในเมื่อเราลงมือซิกรุลลอฮ์แล้วใจเราจะมีสุขตามหนังสืออัลกุรอานบอกกัน ทำอย่างไรเราจะไต่ขั้นไปถึงตรงนั้นได้ที่เราบรรดาซอฮาบะห์นั้น เขามกมุ่นอยู่การซิกรุลลอฮ์ ที่เราเคยพบในหลักฐานผมนำหลักฐานต่างๆไว้พี่น้องทราบกันในวาระต่อไปนะครับ คืนนี้เราคงใช้เวลากันเท่านี้นะครับ พี่น้องฟังสาระนี้เลยนะครับก็ไปถามครูบาอาจารย์และก็หาหนังสือเรียนหนังสืออ่านนะครับ พอเราไม่ได้ไปสอนกันแต่เราให้ข้อคิดให้ทางบอกทางว่าท่านไปทางนั้นนะ เมื่อเราบอกครูบาอาจารย์นะครับ เมื่อเคยคุยเด็ก ในไล่ที่ซ่องเนี่ยบอกว่าการที่เราเป็นโรคนะครับ การที่เราเป็นโรคไม่มาริฟะตุลลอฮ์ไม่รู้จักอัลลอฮ์ไม่รู้จักศาสนาไม่รู้จักอะไรนะ เราต้องหาคนที่ชำนาญการ หรือได้รับนายแพทย์ เพื่อจะแก้ปัญหากับเรา เราอย่าไปถามพวกพยาบาลหรือพวกเภสัชกรที่มันขายยา มันก็ให้มากินเลก่อนเพื่อว่าจะให้หรอก มันก็รู้ในพื้นฐานของโรคหรอก แต่โรคอย่าเห็นในเรื่องของมาริฟัต โรคอย่าเห็นในเรื่องของซิกรุลลอฮ์ เรื่องโรคอย่าเห็นในวิชาฮะกีกัตนี้เราต้องหาครูที่ชำนาญการ และเราก็อย่าใช้เวลาเพียงคนคืน2 ชั่วโมง3 ชั่วโมงเพื่อจะสู้การเข้าใจจริงได้ นะครับ เพราะบรรดาซอฮาบะห์ในยุคนบีมัน10 ปี20 ปีนะครับต่อเข้ารอยแล้วรอเดียวคือ เรียนรู้และก็ปฏิบัติ ซึ่งเราจะ สรุปรายการว่า รายการนี้ถ้าไปไม่ได้เราปัญญาไม่ถึง คือรายการนี้เราไม่เคยได้พบไม่เคยได้ยินนะครับ พี่น้องครับ อัชฮะดูอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ที่ผมกล่าวกันเดียวนั้นไม่ใช่เรื่องเราพูดกันไม่เรียนนะครับ เราปฏิญาณไปเลยเราต้องเรียนกัน และเราต้องเข้าใจกัน ว่าลา อิลาฮะอิลลาอัลลอฮ์ มันเป็นชะรีอะห์ตรงไหน ตอริกัตตรงไหน ฮะกีกัตตรงไหน มาริฟัตตรงไหน มันเป็นร่าง มันเป็นหัวใจ วิญญาณและลมหายใจอย่างไรในลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์นี่คือเรื่องเราต้องติดตามและค้นคว้านะครับ สุดท้ายท้ายสุดขออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงโปรดประทานการมาริฟัต และก็ขออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้รักษา ความอีมานของบรรดาพี่น้องที่ฟังรายการนี้ ให้มั่นคงตลอดจนถึงวันที่เราจากโลกนี้ไป และขออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เรา ได้รับความโปรดปรานของพระองค์ ให้อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประทานความรู้อิลมุลมาริฟัตให้กับบรรดาพวกเราทุกคนนะครับ
ติดตามวันจันทร์ ติดตามวันจันทร์
และก็วันจันทร์นี้นะครับวันจันทร์นี้ก็คือวันอาทิตย์ค่ำลงนะ เราจะมีรายการนึงนะครับมีรายการ คือรายการเราจะไต่ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ยังมีอยู่เรื่องอีกมากที่เราไม่กล้าที่จะแสดงออกไปก่อนนะครับก็ต้องไต่ไปไม่รู้ว่าได้ทีละขั้นนะ ก็ขึ้นขั้นหนึ่งขั้นสองขั้นสามขั้นสี่นะครับ พอเราเรียนก็เรียนทีแรกก็เรียนอนุบาล แล้วก็อนุบาลหนึ่งอนุบาลสองป.1จนถึงป.4 ป.5 ป.6 ป.1 ป.2 ป.3 ป.5 ปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกจนด็อกเตอร์นะครับ ฉะนั้นแหละ เราอย่าเก็บว่าเราด็อกเตอร์นะครับอย่าเก็บอย่าว่าอย่าตั้งตัวเราเป็นผู้รู้ อย่าตั้งตัวเราจบปริญญาแล้วนะครับ ถ้าเรายังไม่เข้าใจในเรื่องหลายๆเรื่องเลยเราอย่าเก็บว่าเรารู้แล้วเรารู้แล้วเราอาเลมแล้ว นะครับนั่นคือเป็น ก็เรียกว่าบ่วงของชัยฏอน นะคือถนนเดี๋ยวชัยฏอนให้เราเดินไปนะครับ ตัดคู่ทันทีเลยครับไปหลงทางทันที ครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเท่านั้นเป็นที่โปรดปรานของเราและเป็นความหวังของเราตั้งแต่ดุนยาและอาคิเราะห์นะครับวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์